สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนนะครับ ปลูกข่านะครับผม พื้นที่ก็พอประมาณครับ ซื้อของมาฝากที่สวนพร้อมนะครับ สวัสดีครับ อันน้อยดิ โอ้ ว่าอยู่บ่รับโทรศัพท์จักเทื่อว่ะ
จักว่าไว้ใส่ว่าหาก็บ่ได้
นี่ปลูกข่านะครับ ประมาณ 3 ไร่นะครับนี่ ปลูกข่าใหม่ เป็นข่าเหลืองนะครับ อันนี้ที่แช่น้ำยาไว้ เหลือส่ำนี้แน่นอนบ่
ฮะ
ข่า แม่น
นี่เด้
ดีครับ หอมพ่อบ่ล่ะ
เก็บมัน หาไปปลูกไปฮอดต้นแก้วไว้เลยล่ะ
โอ้ ถุงเท่าไหม เอา กินน้ำ
ต้มเนาะ
กินน้ำ กินน้ำกับลูกชิ้น อาคิดน้ำเย็น น้ำลำไย เย็นเย็น
ปลูกแล้วไปเอาอัน
ขอบคุณค่ะ
ดินมาใส่แล้วก็เอา
เอาหอยไว้นี่เด้อท่าน
ว่างหนึ่งฝนตกน้ำเต็มร่องนี่ครับ
จะมาปลูกได้ 2 มื้อ มาปลูกมื้อหนึ่งแล้วก็ฝนตก
กำลังสิกลับพัทยาเลย
ติดแล้วเด้เนี่ยเนาะ
ติดแล้วนั่น นี่ครับพี่น้อง กำลังงามนะครับ ฝั่งนี้ปลูกได้ประมาณ 15 มื้อเนาะ
แม่น
ประมาณ 2 อาทิตย์ นี่ครับ 2 อาทิตย์ครับ กำลังงามเลย โอ้ ดีใจด้วยนี่ เห็นแบบนี้ เนี่ย ใบออกงามคักขนาด กับปั้นคู่ได้งามนำเนาะ กับปั้นคู่ได้สวย
เฮ็ดให้เงียบเลยนะ ทีหลังเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เงียบเลย
เออ โอ้ ยังไคอยู่ว่ามีฮ่มไม้อยู่เนาะ
แม่นอยู่
เอา 12 นาทีนะ นี่แหละครับพี่น้อง
เก็บ
เสือเปื้อน
เพราะคือจะเหลือบ่หลายนุ่ง เพราะว่าเอาปลูกไว้ฮอดต้นแก้วเลยเด้
บ่
เดี๋ยวสิ
อันนี้มันเหลืออยู่สี่แปลง
สี่แปลง มันพอบ่ที่มีอยู่นี่
ต้องลองปลูกเบิ่งก่อน
แล้วปลูกก่อนนะมันขาดเหลือเยอะก็ว่า
แม่นอยู่ ขาดเหลือก็ไว้จะปลูก
เอาสั่งเพียงมันไว้ 15 ก้อนแล้วก็เอา
เจ้าก็เล่นไลน์อยู่กับถ่ายรูปส่งให้เบิ่งได้เป็นหยัง
เล่นบ่เป็น
บ่เป็น
ส่งเป็นแต่ว่าต้องถ่ายแล้วจังสิส่งให้ได้
เออ นั่นแหละก็ถ่าย ถ่าย ถ่ายแล้วก็ส่ง ส่ง ส่ง
ไปเรียนนำเขามาแล้ว เรียนกับไผ เรียนกับอีข้าวหอม
ว่า
โอ้ เด็กน้อยเลย
ส่งข้าวไปให้พ่อใหญ่ป๋าเบิ่งเด้
ส่งไปให้หยังพ่อใหญ่ป๋า
พ่อใหญ่ป๋าว่า โอ้ย ข้าวคือมางามแท้ ส่งข้าวอยู่ทุ่งนา
ขึ้นน่ะ เก็บเกี่ยวแล้วเขาไปกิน อันนี้เจ้า
ไปพาพี่น้องเบิ่งกัน อันนี้ต้น นี่ครับ ผลผลิตนะครับ
ประมาณเดือนกว่าๆ เขียวแล้ว
อันนี้แค่ 2 อาทิตย์นะครับ นี่ที่ปลูกไปติดแล้วครับ นี่ติดแล้ว อันนี้คือข่านะครับ นี่ เห็นจังซี่แล้วมีความสุขเด้อพี่น้อง บั้นปลายชีวิตเนาะ มาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกเกษตร ถ้ามันเขียวกว่านี้ก็สิแบบเป็นปลื้มเด้อเนาะ เห็นขึ้นใบขึ้นหยัง อันนี้ก็แตกใบแตกหน่อออกแล้ว
แทงหน่อขึ้นมา ติดแล้ว แสดงว่ามันติดแล้วเห็นบ่
ครับ ติดเบิดแล้วฝั่งนี้ ว่าอันนี้เขาก็ปลูกก่อนเนาะ
พอดีเขาปลูกแล้งแล้วฝนมันตกมาใส่
เนี่ย สาหนึ่งเพิ่งบกมาเนี่ย หว่านมัดเม็ดผักอย่างไว้อย่างดี งาม ทั้งนี้ขาวภาพเลยนี่
ฝั่งนี้ สั่งเฟียงเขาไว้ 15 ก้อนละเด้
ครับ
แล้วก็อาว่า
ไปสั่งอยู่ไส สั่งอยู่นี่บ่ ทางเขานี่บ่ อยู่ในบ้าน
บ่ อยู่บ้านมันจม สามก้อนร้อย
สองสามก้อนร้อย
เออ วันหนึ่งอามา 12 ก้อนเนี่ย อันนี้เหลือ อ๋อ เหลือนี่สองก้อน
เดี๋ยวต้องเอาเงินไปให้เพิ่น
สั่งอีก 15 ก้อนติ เดี๋ยวสั่งอีด่วนไว้
สั่งเพียไว้หามัน เพราะแปลงนี่มันยาวยาวกว่าแปลงนี่เลย
มันเละบ่ ย่างไปนั่น
เฮ้ย เละแล้ว
นี่เบิ่งอาเพียงพุ่น
แล้วจังซั่นสิบ่ได้ย่างไปดอก
เบิ่งตีนอาเพียงว่า
แต่ย่างอ้อมพุ่นน่ะ ค่อยไปพุ่น เออ หนามเด้อ ระวังหนาม
ไปย่าง
พาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับผม พี่น้องย่างเบิ่ง ข่าเหลือง อันนี้ที่อยู่สารคามนะครับ ปลูกข่า ส่วนที่จะปลูกอินทผลัมที่อยู่พัทยานะครับ จะทำสวนอินทผลัมอยู่พัทยา เนื้อที่ที่นั่น 5 ไร่นะครับ จะทำเป็นร้านกาแฟนำนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ สวนอินทผลัม แต่อันนี้ในส่วนตรงนี้จะเป็นต้นข่านะครับ ข่าเหลืองนะครับ ส่วนอยู่ขอนแก่นอยู่หม่องสำนักงานรถแห่เฮานะครับ อันนั้นปลูกมันแล้วนะครับ บัดนี้รื้อมันออกครับ มันได้ผลผลิตพอได้เก็บแล้วนะครับ เฮ็ดได้กินนะครับ พอได้กินนะครับ บ่ได้พอได้ขายนะครับ ลองเบิ่งพี่น้องครับนี่ ลองเบิ่งนะครับ โอ้ ติดแล้วนี่ ถ้ามันใบออกสวยเนาะ จะสวยเลยเนาะ ถ้ามันแตกใบสีเขียว นี่ครับ มันเละ มันเละ นี่คือแปลงนี่ปลูกได้ 2 อาทิตย์ เริ่มแตกใบออกแล้วครับ เทิงหญ้า <laughs> เทิงหญ้าก็ขึ้น อาน้อย เดี๋ยวไปสั่งขี้งัวไว้อีกนะเด้อ ครับ บ่ อันเก่าเฮาเหลือบ่ อันเก่าที่สั่งไว้เหลือบ่ หรือว่าเบิดแล้ว อ๋อ อันเก่า แสดงว่าอันเก่ายังเหลืออยู่ ครับ ครับ หม่องนี้ก็สิเฮ็ดทุบออกนะครับ เป็นเฮ็ดบ้านพักนะครับ เฮ็ดบ้านพักให้คนสวนอยู่ นี่ครับ ถ้ามันใบสีเขียวๆ นี่งามเลยเนาะ มาเบิ่ง เอาละครับพี่น้องครับ นี่ครับ ปลูกข่านะครับ ผู้ใดสนใจต้นข่าเหลืองนะครับ ติดต่อได้นะครับ ทักแชทได้นะครับ รอผลผลิตก่อน อีกกี่เดือนนะเราจะได้ผลผลิตนี่
ปีหนึ่ง
อ๋อ อีกปีหนึ่ง <laughs> อีกปีหนึ่งนะครับ อีกปีหนึ่งในข่าเหลือง นี่ ดีใจครับ มาเห็นจังซี่ดีใจ มันญี่ปุ่นเรียบร้อยไปแล้ว บัดนี้ข่าเหลือง บัดนี้เหลืออินทผลัมเด้อบัดนี้ อาน้อยคิด
อินทผลัมไปลงไส
ไปลงอยู่พัทยา ปลูกไว้นั่นนะ 5 ไร่
ปลูกอยู่ในหั่นเลย
50 ต้น
ปลูกอยู่ในไส
อยู่พัทยา
มันเป็นต้นแบบใด
อินทผลัมแหม มันจะเป็น
โอ้ คล้ายต้นหมากบ่
ครับ ครับ ก็สิเฮ็ดเป็นร้านกาแฟพอได้นั่งชิวๆ มานี่นะ นี่ครับ
เปลี่ยนไปเรื่อย
ๆ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ กดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องครับผม นะครับ เอา เดี๋ยวลาพี่ลาน้องก่อน หันกล้องมาทางพี่ ครับพี่น้องนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณดาวทุกดวงนะครับผม ฝากติดตามศิลปินอีสานทุกๆ รูปแบบนะครับ บ่ว่าจะเป็นร้านศิลปินอีสานสาขาพัทยา ร้านศิลปินอีสานสาขาขอนแก่นนะครับ รถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์ วงดนตรีศิลปินอีสานออนทัวร์ แล้วก็สวนมันญี่ปุ่นศิลปินอีสานนะครับ สวนข่าศิลปินอีสานนะครับ แล้วก็ร้านนะครับกาแฟสวนอินทผลัมเร็วๆ นี้นะครับ สวัสดีครับ